เฮ้ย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 ออกเดียวเลย เอ้าโอ้โหปลาช่อนใหญ่ โอ้ปลาช่อนใหญ่ ก็หมานผมนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นะครับโดนแล้วครับรอเจิงๆเนี่ยไม้แรกมานี่ฮะมีไซส์อยู่ครับตัวนี้ โอ้โหดูออกเดียวเลยออกเดียวเลยฮะ ว่ากดไปเดี๋ยวอาจจะมีไซส์อยู่ ฉีกนะฮะ นี่ก็ไซส์7-8 ขีดได้นะนี่ฮะกับแขนผมนะ กระสูบลงมา เหมือนปลาเลยฮะเมื่อกี้นี้ ได้ฮะ โดนครับ กดไปฮะโดนอีกอุ้ยใหญ่ฮะใหญ่ฮะตัวนี้อะไรโอ้กระสูบฉีกจริงๆด้วยฮะรู้เลยฮะ action แบบนี้นะแต่ ก็กราบสวัสดี พี่ๆน้าๆเพื่อนๆและน้องๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับ นี่เจอกับ Fishing Freely ตอนเช้า เวลาประมาณ 10 โมงได้มั้งตอนนี้ วันนี้ก็มีเหยื่อมาอยู่3ตัวนะก็จะมีปลั๊กดำตื้น ดำลึกนะฮะแล้วก็ดำลอยๆนะแล้วก็กระดี่นะฮะผลงานใหม่นะนี่ฮะ กระดี่ก็น้ำหนักประมาณ8 กรัมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมีผลงานหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลยเริ่มต้นกันที่สีดำนะฮะ นี่ลมค่อนข้างที่จะแรงนะตอนนี้ก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีการตัด เสียงออกเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่า ลมมันแรงครับ ฟังยากได้เวลาได้ยินเสียงนะผมอาจจะทำเสียงเบาอาจจะไม่พูดเยอะนะครับคลิปนี้นะครับ ก็หมายสถานีรถไฟนะขอตั้งชื่อแล้วกันครับ ซอยเข้าก็ตรงกับสถานีรถไฟนะฮะขี่เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เดินข้ามน้ำนิดนึงครับแล้วก็มาถึงหมายแล้วก็ตกได้เลยนะฮะ นี่ไงครับโอ้ยนี่แต่ปลา ต่อทั้งนั้นน่ะ น้ำก็ประมาณเพียงสะดือนะ ก็จะมีตอมีอะไรบ้างนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะจะโดนหรือเปล่าไอ้ดำนะตัวหมานผมนะครับ โอ้โหนะไม้นี้ งานไปนะนี่ อ๋อเจอไปนิดนะฮะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นะครับโดนแล้วครับรอเจอนี่ฮะไม้แรกมาแล้วครับกระสูบฮะ ไซส์ดีเลยครับโอ้ยชะโดครับชะโด ไซส์ไม่ถึงครึ่งโลนะ เนี่ยผลงานตัวแรกฮะของไอ้ดำนะ มันอะไรไม่รู้ ใช้ปากสีดำเจอแต่ชะโด กับสีม่วงนี่นะฮะ ชะโดครับลำตะคองนะแขกอย่างเดียวเลยช่วงนี้ตะชะโดเยอะมากนะ ก็เยอะกว่ากระสูบช่วงนี้ ชะโดโอเคครับผลงานปลั๊กอาหารสีดำนะ จะบังตามนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานแต้มต่อไปนะครับผม นี่ปิดกล้องมาหันหลังตีข้างหลังโดนนะฮะกระสูบใหญ่นะฮะ นี่ฮะมีสายอยู่ครับตัวนี้ โอ้โหดูออกเดียวเลยออกเดียวเลยฮะ เปิดเบรกหวานได้เปล่าผมอ่ะ เนี่ยไซส์ดีฮะน่าจะกระสูบจุดนะครับ มากันได้ครับทักทายกันเข้ามาครับผมอาหารฟิชชิ่งมีหงไม้นะฮะ หรือว่ามันกดไปเดี๋ยวอาจจะมีไซส์อยู่ สูบจุดขีดด้วยกันนะ ไซส์โลแน่ นี่ฮะไซส์เต็มปากเลยฮะยิ้มกอชายกๆนะ เต็มปากเลยฮะกระสูบลำตะคองนะฮะ ดูว่าเต็มนะฮะ ไม่มีครีมด้วยนะโอ้โหดูว่าเต็มปากเลยนะฮะ นี่ก็ไซส์7-8 ขีดได้นะนี่ฮะกับแขนผมนะ กระสูบลำตะคองครับผม นะครับ โดนนะโดนนะ เอ้า หมดแต่ปลา เหมือนปลาเลยฮะเมื่อกี้นี้เป็นหายแทบนะ โดนครับเมื่อกี้หลุดไปฮะโดนอีกอุ้ยใหญ่ฮะใหญ่ฮะตัวนี้ กระสูบขีดแน่เลยครับตัวนี้ ขยมเลยครับขยมเลยฮะ นี่ฮะขาอ่อนๆต้องอันนี้หน่อยนะฮะ โอ้ยติดออกแล้วครับออกแล้วครับชะโดแล้วก็สูบขีดเดี๋ยวดูกันครับซ้ายอยู่ฮะ นี่ฮะขาอ่อนๆไม่ต้องกลัวหักฮะ น่าจะเป็นชะโดนะมุดเลย ซ้ายซ้ายครับ โอ้ยตัวที่สามปลาอะไรเนี่ยกดดีจังเลย ดูกันครับ น่าจะเป็นชะโดปะ น่าจะกระสูบขีดแน่เลย ไหนปลาอะไรโอ้กระสูบขีดจริงๆด้วยฮะรู้เลยฮะ action แบบนี้นะแต่ตัวไม่ใหญ่นะฮะ เนี่ยตีไปไม้สองเมื่อกี้ติดหญ้านะเต็มปากเลยฮะกระสูบขีดฮะแต่ว่า ขีดจะจางๆหน่อยอันนี้ฮะไซส์ก็ประมาณ 3-4 นิ้วนะ เนี่ยกระสูบขีดลำตะคองนะมากันได้ครับ ไม้สถานีรถไฟนะฮะตรงข้ามสถานีรถไฟนะฮะมาก็ ขี่ตรงเดินข้ามน้ำมาหน่อยเลยนะฮะ แล้วก็ลุยลงมาเลยนะครับผม ไม้นี้ก็โอเคเหมือนกันครับเปิดไม้ใหม่วันนี้มาลองซ้ำดูฮะตอนเช้าสายๆนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องอา5 Fishing Friendly ตกปลาอิสระนะครับ เดี๋ยวดูแต้มต่อไปนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ขาดเมื่อวานนะ ได้อยู่ นะ นะครับขาดไปเมื่อวานนะสีชมพูนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะนี่ฮะ กระโดดฮะ ตัวนึงนะครับ มันจะเป็นชะโดปะ มีไซส์อยู่นะฮะ โอ้โอ้โอ้ขยมเลยฮะ เอ้ยเอ้ย สูบใหญ่แน่เลย ชะโดฮะเราดูกันฮะ มีไซส์อุ้ยอุ้ยชะโดแน่เลยฮะ เดี๋ยวมุดเฮ้ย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 ออกเดียวเลยเอ้าเอ้าโอ้โหปลาช่อนใหญ่อุ้ยขาด โอ้โหปลาช่อนใหญ่ครับเมื่อกี้นี้ อะไรวะนี่ปลาช่อนหลุดครับผม โอ้ปลาช่อนไซส์ดีเลยฮะ เบ็ดไม่ล้านะฮะโอ้โห ปลาช่อนกัดเฉยเลยฮะเมื่อกี้นี้ โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ครับ ยังว่ามันกินแปลกๆนะครับขอลาคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าดูจากลมแล้วมันแรงมากครับตีเหยื่อไม่ได้เลยครับ แล้วก็ฟ้าครึ้มฝนมาด้วยนะฮะก็จบไปที่2 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ปลาช่อนก็หลุดไปนะทำได้แค่ยืนมองมันกระโดดนะ ก็ฝากติดตาม ไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับช่องอา5 Fishing ปลาก็ได้จบไปก็ที่3 แต้มนะชะโด1กระสูบขีด1กระสูบจุด1นะไซส์ดีนะ ก็ใครสนใจก็มาครับหมายสถานีรถไฟ จันทึกนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม